ต้มซุปกระดูกหมูนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ ต้มแซ่บซุปเปอร์นะคะข้าวหมกไก่ต้มบวกเครื่องในกล่องละ60ข้าวหมกไก่ทอดกล่องละ50สลัดผักนะคะถุงละ45นะคะ มีให้เลือกหลายอย่างนะคะมีข้าวโพดมีข้าวบาเล่มีกล้วยมีถั่วแดงมีแอปเปิ้ลมีเผือกมีฟักทองมีมะเขือเทศราชินีแล้วก็ผักนะคะบาร์บีคิวหมูนะคะไม้ละ10 บาท บาร์บีคิวไก่นะคะไม้ละ10 บาท บาร์บีคิวเนื้องัวนะคะไม้ละ15ปูอัดทอดชิ้นละ5 บาท นักเก็ตไก่ชิ้นละ5 บาท ปลาไข่ตัวละ5สาหร่ายวากาเมะทอดนะคะ แล้วก็ปูอัดทอดนะคะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะปนุนนั่งรถปอ20ที่วงเวียนใหญ่มาลงที่ป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามวัดพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้มาเดินตลาดนัดพระสมุทรเจดีย์หรือตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการกันนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวเดินตรงไปนะคะ วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 เวลาประมาณ 17:02 น.ค่ะ ตลาดนัดพระสมุทรเจดีย์หรือตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการมีวันอังคารและวันศุกร์เวลาประมาณ 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันนี้มาเดินตลาดนี้นะคะมาดูว่ามีของกินอะไรบ้าง ขนมเบื้องขายชุดละเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะพี่
อ๋อทั้งกล่องทั้งถุงเหรอคะ
เท่ากันค่ะพี่
ขนมเบื้องนะคะชุดละ40 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะขนมถังแตกเหรอคะ
เท่ากันค่ะ
ขนมถังแตกก็40 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ร้านยำนะคะ ยำปูมานะคะตัวละ20 บาทนะคะ ตัวละ25 บาทนะคะ3ตัวนะคะยำฟรีนะคะขอบคุณค่ะ ขนมไทยนะคะถ้วยละ10 บาทนะคะขอบคุณนะคะ ทุกอย่างนะคะ20 บาทนะคะมีผัดซีอิ๊วมีผัดหมี่ซั่ว แล้วก็อะไรนะคะ ผัดมาม่านะคะ แล้วก็ผัดไทยนะคะขอบคุณค่ะ ข้าวโพดคลุกเนยนะคะราคาเริ่มต้นนะคะชุดละ30 บาทนะคะ ไข่นกกระทานะคะราคาเริ่มต้นนะคะชุดละ30 บาทนะคะมีทั้งแบบต้มนะคะ แล้วก็แบบทอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ร้านส้มตำนะคะขอบคุณค่ะ หมูสะเต๊ะนะคะ10 ไม้90 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านน้ำนะคะขอบคุณนะคะ ร้านคุณส้มเคบับนะคะราคา59 บาทนะคะ มีทูน่า มีหมู มีเนื้องัว ไก่กรอบ แล้วก็ปลากรอบขอบคุณนะคะ ร้านแกงส้มนะคะ แกงส้มชุดละ50 บาทนะคะ แกงส้มนะคะ ชุดละ50 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านยำนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ40 บาทนะคะ ขอบคุณนะคะ ร้านสมพงษ์ขนมครกไส้ทะลักนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ35 บาทนะคะ มีไส้เผือกนะคะ ไส้มันม่วงนะคะ ไส้ข้าวโพดนะคะ ไส้ต้นหอมนะคะ ไส้ฟักทองนะคะ แล้วก็ไส้มะพร้าวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขนมโป้งเหน่งนะคะ ไม้ละ25 บาทนะคะ แมลงทอดนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ30 บาทนะคะ มีจิ้งหรีดนะคะ สดิ้งนะคะ แล้วก็ดักแด้นะคะ ขอบคุณ สุกี้ชาบูไอซ์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ขีดละ29 บาท ขอบคุณค่ะ ปั้นสดลูกชิ้นหมูเงินล้านนะคะ ขีดละ20 บาทนะคะ เสียบไม้นะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ แล้วแบบเสียบไม้แล้วก็ย่างนะคะ ไม้ละ10 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขนมเค้กนะคะ ชิ้นละ35 บาทนะคะ3ชิ้น100นะคะ ขอบคุณค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ โลละ120 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ พริกจินดานะคะถุงละ20 บาทนะคะ พุทราสามรสนะคะถุงละ20 บาทนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวนะคะถุงละ30นะคะ ถุงเล็ก20 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ บาร์บีคิวไม้ละ6 บาทนะคะ มีเนื้อหมูนะคะ แล้วก็เนื้อไก่นะคะ ขอบคุณค่ะ ไอติมทอดนะคะ ลูกละ25 บาทนะคะ มีหลายรสชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ ไส้กรอกอีสานทอดนะคะ6ชิ้น30 บาทนะคะ10ชิ้น50 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาทูทอดนะคะ ตัวละ30 บาทนะคะ ไข่นะคะ แพรละ20 บาทนะคะ ผักต้มนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ10 บาทนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะถุงละ20น้ำพริกกะปิถุงละ20 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาไข่ทอดนะคะ ตัวละ5 บาทนะคะ ปูอัดทอดนะคะชิ้นละ5 บาทนะคะขอบคุณค่ะ วาฟเฟิลนมสดแม่ตุ๊กนะคะ วาฟเฟิลไส้กรอกนะคะไม้ละ10 บาท ไส้มะพร้าวอ่อนชิ้นละ25ไส้ข้าวโพดชิ้นละ25ไส้ผลไม้รวมชิ้นละ25ไส้ฟักทองชิ้นละ25ไส้ฝอยทองใบเตยชิ้นละ25ไส้ฝอยทองชิ้นละ25ไส้เผือกชิ้นละ25ไส้มันม่วงชิ้นละ25ไส้ปูอัดชิ้นละ25ไส้ไส้กรอกชิ้นละ25ไส้ลูกเกดชิ้นละ25ไส้ช็อกโกแลตชิพชิ้นละ25ไส้อัลมอนด์ชิ้นละ25ขอบคุณค่ะ หางหมูกรอบนะคะราคาเริ่มต้นนะคะ60 บาท หมูกรอบนะคะขีดละ60ไส้ทอดพวงละ20 3 พวง50 บาทขอบคุณค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะชุดละ50 บาทนะคะ ลาบเป็ดนะคะชุดละ60 บาทนะคะขอบคุณค่ะ มนตาโดนัทนะคะ โดนัทนะคะ ชิ้นละ12 บาทนะคะ5 ชิ้น60 10 ชิ้น120 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ หมูปิ้งโบราณนะคะไม้ละ5 บาทนะคะ หมูปิ้งนมสดนะคะไม้ละ10 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ข้าวหมกไก่ทอดคนใต้นะคะ ข้าวหมกไก่ต้มนะคะกล่องละ40ข้าวหมกไก่ต้มบวกเครื่องในกล่องละ60ข้าวหมกไก่ทอดกล่องละ50ข้าวหมกไก่ต้มบวกไก่ทอดกล่องละ60ขอบคุณนะคะร้านกับข้าวนะคะราคาเริ่มต้นนะคะชุดละ40 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านต้มแซ่บนะคะชุดละ60 บาทนะคะต้มซุปกระดูกหมูนะคะ ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ ต้มแซ่บซุปเปอร์นะคะ ขอบคุณนะคะ ปูอัดทอดชิ้นละ5 บาท นักเก็ตไก่ชิ้นละ5 บาท ปลาไข่ตัวละ5ไข่หมึกชิ้นละ10 บาทขอบคุณค่ะร้านนี้นะคะราคาเริ่มต้นนะคะ40 บาทนะคะ มีตับหวาน ลาบหมูเหรอคะ ลาบเป็ด ยำหมูยอรวมนะคะ แล้วก็ยำหัวหมูนะคะขอบคุณค่ะร้านนี้นะคะราคาเริ่มต้นนะคะ25 บาทนะคะมีไส้กรอกทอด สาหร่ายวากาเมะทอดนะคะ แล้วก็ปูอัดทอดนะคะขอบคุณค่ะ บาร์บีคิวหมูนะคะ ไม้ละ10 บาท บาร์บีคิวไก่นะคะ ไม้ละ10 บาท บาร์บีคิวเนื้องัวนะคะ ไม้ละ15นะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ โลละ30 บาททุกอย่างนะคะ มีมันม่วง
ครับผมมันแครอท
มันแครอท
มันประกาศขาว
มันผักกาด มันกระต่าย เผือกนะคะ
ตัวของพี่
แล้วก็ปลาทองค่ะ ขอบคุณนะคะ น้ำอัดลมโบราณนะคะ แก้วละ25 บาทนะคะ มีน้ำสตรอเบอรี่ น้ำลิ้นจี่ น้ำครีมโซดา น้ำซาซี น้ำบูฮาวาย น้ำองุ่น น้ำน้ำผึ้งมะนาว น้ำบ๊วย แล้วก็น้ำสละนะคะ ขอบคุณค่ะ สลัดโลนะคะ กล่องละ50 บาทนะคะ สลัดผักนะคะถุงละ45นะคะ มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ มีข้าวโพด มีข้าวบาเล่ มีกล้วย มีถั่วแดง มีแอปเปิ้ล มีเผือก มีฟักทอง มีมะเขือเทศราชินี แล้วก็ผักนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านผักสดนะคะ ถุงละ20 บาทนะคะ3ถุงนะคะ50 บาทนะคะ มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นไม่เผ็ดนะคะ ไม้ละ25ไส้อั่วสมุนไพรไม้ละ25ไส้กรอกหมูเปรี้ยวนะคะ ไม้ละ25ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นเผ็ดนะคะ ไม้ละ25ขอบคุณค่ะ น้ำส้มคั้นสดนะคะขวดละ80นะคะขวดละ20นะคะขวดละ10 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของปานุช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ปานุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ